พ่อแม่พี่น้องสุขุมทุกคน เอฟ ซี ทั้งหลาย มื้อนี้ผมสิพามาต้มซั่วกบเด้อครับเด้อ นี่ กบนี่ต้มสุกแล้ว สิพาไปเบิ่งว่าวิธีการเฮ็ดเฮ็ดจังไดต้มซั่วกบบ้านเฮาครับ กบน้อย ประมาณสัก สามสี่ เดือนนี่นะครับ เนื้ออ่อนๆหนังอ่อนๆครับแต่กบปีเนี่ยบ่เป็นตาพี่น้องเลย หยาบต้มเป็นชั่วโมงพุ่นละอันนี้กบ สามสี่ เดือน ห้าหกเจ็ดตัวโลประมาณนี้ครับ ไปไปเบิ่ง อันดับแรกเอากบมาต้มมันเปื่อยๆซะก่อนเด้อ มื้อนี้กบมาสี่ตัว กำลังต้มอยู่ครับใช้เวลาก็อยู่ประมาณสักยี่สิบสามสิบนาทีก็น่าจะเปื่อยแล้วครับ แล้วก็มาพักให้มันเย็นแล้วก็ฉีกแกงฉีกขามันออกครับ ไปสิพาไปเบิ่งตอนต่อไปครับจากที่เฮาต้มกบสุกแล้วเนาะพี่น้องเฮาก็ตักออกมาใส่จานนั่นเองครับ พักให้มันเย็นจักห้านาทีเด้อพี่น้องเด้อ มันจะไม่สิลวกมือเจ้าได้ ไป ไปเบิ่งตอนต่อไปกันเฮาก็มาฉีกเป็นตอนเป็นตอนเด้อพี่น้องเด้อ ฉีกปึ๊บนี่เป็นตอนตอนขาตุ้ย นี่ขาตุ้ยมันครับเนี่ย ข้างนึงก็เป็นอย่างนี้ ส่วนหัว ส่วนหัวก็แยกออกจากน้อยครับ เวลาไปกินเนี่ย ดึงออกไป ปึ๊บดึงออกมาแบบนี้เลยครับ ไม่ต้องเฮ็ดชิ้นน้อยมาแล้วนะครับ ฉีกๆไป จักเล็กจักน้อยก็ได้การแล้วล่ะเพราะมันบ่น่าเกลียดเพราะมันบ่เป็นตัวโคลูปานใด นะฉีกออกมานั่นนี่แหละพอจะมีนะ ตัวหนึ่งฉีกสักสามสี่ชิ้นก็พอนะครับ นี่ ฉีกออกแล้วนี่จึ๊บ ครับฉีกออกแล้ว ตัวต่อไป ตัวต่อไปก็ฉีกออกแล้วนี่ครับ ขาตัวมันก็ฉีกออกมา นี่ ไม่ยากครับเมนูต้มซั่วกบบ้านเฮา ทำง่ายอร่อยด้วยครับ ฉีกชวด นี่ครับ คือ ฉีกปรืด ถ้าต้มไปเปื่อยมันฉีกง่ายเลยพี่น้องไม่ได้ใส่แห้งหลายคนเลยเนี่ย เอาละเนี่ย เรียบร้อย เอาหม้อมาลงครับ หม้อได้แล้วเนี่ย ครับ เลย ใส่หม้อครับใส่หม้อจืดลงไป ตามด้วยน้ำต้มเทลงไปนะครับจืดเอาพ่อถ่วมตัวกบเนื้อกบเนี่ยในการแล้วครับ ให้มากน้ำแล้วก็ใส่หลายๆก็ได้ กระสด ใส่สดเอาผมใส่สำนีพ่อครับ นี่ ประมาณนี้นะครับ มาครับมาเลยมาปรุงเครื่องกันเด้อนี่ ชูรสใส่เข้าไปเลยใส่หลายใส่หลาย ข้าวคั่ว อืม ประมาณนี้ละนี่ละจักสอดจักได้ละกาเอาครับ อืมใส่จังหน่อย ใส่ลายหอมลายกันเนี่ยข้าวคั่วก็ได้ อันนี้ น้ำปลา ปลาชืดใส่จักหน่อยประมาณนี้แหละเพราะว่าเดี๋ยวปรุงมันจักหน่อยแล้ว ปลาแดก ปลาแดกน้ำครับทื่นใส่เลย อู้หลายผลไปจักเลยเอาพอใส่เลยละ ทีนี้ก็หอมหอมรวมครับใส่เลย หอมใส่หลายเสียบหลายกัน คน โคเลครับ ว้าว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  โอ้ยบักพริกบักพริกบักพริกลืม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 บักพริกบักพริกขวดนะครับพี่น้อง อืมใส่ประมาณนี้ละ โอเคไปไหน พอใส่ลายเพชรลายอันนี้ก็ได้ เรียบร้อยอาชีพเบิ้งครับอันนี้ อืม สุดยอด นี่ครับพี่น้อง เห็นป่ะเห็นป่ะ ขากบยั่วๆครับ เยี่ยมครับ แซ่บหลาย มาเด้อเมื่อกี้น้ำกันบัตรเนี่ย